ถ้าเมียเขาแอบมาหาแต่เราไม่รู้ ว่าเขามีผัวเราผิดไหมครับ ถ้าเราไม่มีเจตนามันไม่ผิดหรอกแต่คำถามคือเราถามเขาหรือเปล่าล่ะ บางทีเรามีเจตนาในการไม่ถามเพื่อหลบเลี่ยงนะ มันจะผิดตรงนี้นะมันจะผิดตรงที่ไม่ถามเขา เพราะเราต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของเขา ไม่ใช่เฉพาะเขาอนุญาตอย่างเดียวพ่อแม่เขาเราก็ต้องได้รับอนุญาตนะ ตบยุงบาปไหมบาปจ้า คนตายแล้วก็ไปเกิดไง แฟนให้เงินเรามาทำบุญแฟนหรือเราที่จะได้บุญคะ ก็เงินใครล่ะถ้าเงินเราเขาให้เราแล้วเราเอาไปทำบุญเราก็เป็นคนได้เพราะเขาให้เงินเราแล้วไง แต่ถ้าเขาฝากเงินเราไปทำบุญ ก็เงินเขาไงเขาก็ต้องได้สิ แต่เราก็ได้ในส่วนที่เป็นสะพานให้เขาไปบริจาคให้เขาไปทำบุญให้เขา อริยบุคคลแล้วอยู่ๆอัลไซเมอร์ไปกระทำบาปจะเป็นอริยบุคคลอีกไหมคะอริยบุคคลขึ้นชื่อว่าเป็นแล้วก็เป็นไปตลอดไม่มีการเสื่อมลงอีกแล้ว และอริยบุคคลจะไม่ทำบาป มันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เขาจะเสื่อมจากอะไรก็ตามแต่เขาจะไม่เสื่อมจากอริยสัจสี่จำไว้ เขาจะหลงลืมอะไรแค่ไหนก็ตามแต่เขาจะไม่หลงลืมจากอริยสัจสี่ อายุเบญจเพสเชื่อถือได้ไหมไม่ได้นะ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ได้ไหมได้ ทำไมต้องพุทโธคิดถึงแล้วโทรไม่ได้เหรอครับ มึงเล่นมุกอะไรเนี่ยมุกมึงแป๊กมากเลยนะ ไปคิดมาใหม่ไปมุกแป๊กมาก มุกไม่หาพาเพื่อนเครียดนะ แหมอยากจะเล่นกับเขาอะนะ แต่มุกแบบโอ้โห ไม่ได้นะไปเรียนมาใหม่ ถ้ารู้สึกดวงตกให้เดินข้ามแม่น้ำข้ามทะเลเพื่อเปลี่ยนชะตาชีวิตใหม่ดวงดีขึ้นจริงไหมคะ มันจะจริงยังไงวะ โอ้ยชีวิตมึงคือการกระทำทางกายวาจาใจมันไปเกี่ยวอะไรกับแม่น้ำมันไปเกี่ยวอะไรกับการเดินข้ามแม่น้ำถ้ามึงเดินข้ามแม่น้ำแล้วชีวิตมึงดีขึ้นก็พากันไปเดินข้ามไปหมดสิ กูเนี่ยนั่งเรือข้ามเกาะไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งละ กูไม่เคยเห็นชีวิตจะมีหาอะไรดีขึ้นเลย จะดีไม่ดีมันอยู่ที่อะไรกูดีได้เพราะเปลี่ยนการกระทำตัวเองนี่การกระทำทางกายวาจาใจนี่มึงเลิกกันสักทีเถอะอีกความเชื่อปัญญาอ่อนที่ไม่เกี่ยวกับการกระทำเนี่ย ความเชื่อปัญญาอ่อนที่มึงไปเชื่อกันมา แล้วไม่สร้างเหตุสร้างปัจจัยทางกายวาจาใจเนี่ยเลิกกันได้แล้ว เลิกโง่กันสักที ไม่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ได้ไหมคะได้จะทำก็ได้ไม่ได้ไม่ทำก็ได้แล้วแต่เราเลย เตียงทางวางไว้ทางทิศตะวันตกแล้วฝันร้ายตลอดนี่แปลกไหมครับไม่แปลกจ้ามึงหันทิศไหนมึงก็ฝันร้ายได้ ถ้ามึงจะฝันนะหันทิศไหนมึงก็ฝัน มึงจะฝันดีตลอดมันก็ไม่ใช่มึงจะฝันร้ายตลอดมันก็ไม่ใช่ ฝันเห็นพระสงฆ์หมายความว่ายังไงคะอ้าวแล้วต้องหมายความว่าอะไรอ่ะมึงก็แค่ฝันไหมล่ะทำไมต้องไปหมายความว่าอะไรกูไม่เข้าใจ ทำไมมึงจะต้องหาความหมาย ในการใช้ชีวิตไปเสียทุกเรื่อง รถวิ่งตัด รถตัดหน้ารถวิ่งผ่านตัดหน้าหมายความว่าอะไรวะ มีคนเดินมาหมายความว่าอะไรวะ รถขายกับข้าวกับข้าวมาแล้วครับกับข้าวหมายความว่าอะไรวะ คือชีวิตมึงต้องเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตเลยเหรอ กูถามแค่นี้คือมึงเจออะไรมึงต้องแบบแม่ค้าตะโกนเรียกมึงซื้อผักไหมจ๊ะหมายความว่าอะไรอ่ะอย่างนี้เหรอ อะ คือชีวิตมึงจะไม่ทำหาอะไรแล้วจะหาความหมายหมายความว่าอะไรอ่ะ ฝันก็ฝันมึงจะเป็นปัญหากับความฝันทำไมมึงไม่ต้องไปนั่งหาความหมายอะไร เสียเวลาชีวิต มึงเอาเวลานะที่จะต้องมานั่งหาความฝันเนี่ยนะว่าความหมายว่าอะไรไปหาวิธีการทำยังไงให้กูรวยดีกว่า ใช้ชีวิตทางกายวาจาใจยังไงให้มีเงินมีทองเยอะๆอย่างมั่นคง ไปนั่งหาความผิดตัวเองความทุกข์ของตัวเองว่าเอ้ยเราจะแก้ไขความทุกข์ที่มีอยู่ในชีวิตเรายังไงวะ เนี่ยหน้าที่มึงคือมึงต้องไปหาเรื่องพวกนี้ไม่ใช่มานั่งถามความหมายของความฝันอยู่ มันไร้สาระมันไม่เป็นแก่นสารในชีวิตไม่กอบด้วยประโยชน์ไม่มีประโยชน์ ไหว้ศาสตร์จีน บรรพบุรุษจะได้บุญไหม ก็อยู่ที่ว่าเขาไปอยู่ในภพที่สมควรแก่การได้รับไหม มักมีองค์แปดเป็นเครื่องดับทุกข์ใช่ไหมใช่ ฌานสมถะอานาปานสติเหมือนกันใช่ไหมคะอานาปานสติเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนา อภิธรรมกับพุทธวจนะแตกต่างกันยังไงครับทำไมคนต่างไม่ยอมรับกัน ปัญหาคือไม่รู้ด้วยว่าอภิธรรมกับพระพุทธวจนะมันก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละอภิธรรมก็คือเอาพุทธวจนะไปขยายความมันเรื่องเดียวกันกูก็ไม่เข้าใจทุกวันนี้เขาไปตีกันทำไม กูยังงงอยู่เนี่ยไปตีกันเพื่ออะไรก็ไม่รู้ มันเรื่องเดียวกันพุทธวจนะก็คือพระสูตร อรรถกถาอภิธรรมก็คือเอาพระสูตรมาอธิบายขยายความเพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น อย่างอาจารย์อธิบายขยายความพระสูตรอย่างอาจารย์มานั่งพูดพระสูตรให้ฟังอ่านหนังสือพระสูตรให้ฟังแล้วอาจารย์ก็อธิบายให้ฟังว่าหมายความว่าอะไรเปรียบเทียบให้ฟังขยายความออกไปเนี่ยเรียกว่า อภิธรรม อธิบายให้มันยิ่งขึ้นไปไงเพื่ออะไรเพื่อเกิดความเข้าใจ ไปเถียงกันอะไรกันไม่รู้มันไปเถียงกันทำไมก็ไม่รู้ทุกวันเนี่ยงงมันก็เรื่องเดียวกันน่ะแต่การอธิบายขยายความต้องสอดรับไม่ขัดแย้ง เป็นเนื้อเดียวกันกับพระสูตรจำไว้ อภิธรรมก็ฟังได้อรรถกถาก็ฟังได้ฟังได้หมด แต่อย่าขัดแย้งกับพระสูตรแค่นั้นจบ อภิธรรมบางกลุ่มเบียด ดีเบตกับพระเรื่องอะไรต่างๆที่อยู่ในฌานแต่พระท่านตอบไม่ได้พอเขารู้ว่าพระมาบวชแค่หนึ่งพรรษาก็หัวเราะแล้วบอก ให้พระศึกษาใหม่ แบบนี้เราสามารถทำด้วยเหรอครับ สันดานเสียไงแค่นั้นแหละเห็นคนต่ำกว่าก็หัวเราะเยาะเย้ยเขา ความรู้เต็มหัวแต่ปฏิบัติไม่ได้ นี่สันดานมันชั่วเห็นไหม มันหัวเราะขำขันเนี่ยมันหัวเราะเพราะมันหัวเราะเยาะเย้ยนะ หัวเราะเยาะเย้ยต่อพระภิกษุสงฆ์ที่บวชใหม่ มีเจตนาในการอยากศึกษาพระธรรมพระวินัยแทนที่มันจะชี้โทษกล่าวโทษชี้ประโยชน์กล่าวประโยชน์ให้ท่านฟัง กลับมานั่งหัวเราะเยาะท่าน นี่สันดานชั่ว อย่าไปเอาแบบอย่างมันเราเดินหลีกออกจากคนประเภทนี้ซะอย่าไปคุกคีกับมันมีความรู้แต่ปฏิบัติอะไรไม่ได้ พอลงไลฟ์ก็บอกว่าฆราวาสสามารถตำหนิพระได้ถ้าตอบไม่ตรงหรือศึกษา ไม่ได้ถ้าขึ้นมาคุยอัดคุยทำไม่มีฆราวาสกับสงฆ์สามารถติติงกันได้ถือว่า ทำได้ด้วยใช่ไหมครับได้ติได้มันติได้อยู่แล้วแต่ไม่ใช่ไปหัวเราะเยาะเย้ยเขา อีพวกเนี้ยมันต้องเจอกูเดี๋ยวกูจะกระโถนตีปากพวกมันให้ สันดานเสียไม่รู้จักฐานะไม่รู้จักต่ำสูง มันเห็นว่ามันมีความรู้เลยเอาความรู้ไปข่มชาวบ้านเขา ตัวเองเรียนมาลึกกว่าเขารู้กว่าเขาก็เลยจะเอาความรู้ไปข่มคนอื่นเขามันน่ากระโถนตีปากในพวกเนี้ยนะสันดานชั่วจริงๆไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไม่รู้จักฐานะอาฐานะ อย่างน้อยที่สุดท่านก็เป็นพระจะไปนั่งขำขันท่านจะไปนั่งหัวเราะเยาะเย้ยท่านมันไม่ถูกต้อง ไม่ได้นะ จะกล่าวจะติพระต้องติด้วยความเคารพนบนอบ ไม่ใช่ไปติท่านไปดุด่าว่ากล่าวท่านแบบไม่เคารพนบนอบมันใช้ไม่ได้ ไข่ผมยานปรึกษาอาจารย์ได้ไหมครับปรึกษาหมอเถอะ ไข่กูก็ยานกูก็ช่วยมึงไม่ได้นะ ถ้ามึงจะแก้ปัญหาไข่ยานก็ต้องไปหาหมอไปดึงทำศัลยกรรมตกแต่ง เพราะกูก็ไม่ได้แก้เรื่องไข่ยานเหมือนกันมันเป็นตามธรรมชาติกูก็ปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยถ้ามึงไม่พอใจในไข่ยานของมึงมึงก็ต้องปรึกษาหมอโรงพยาบาลยันฮี แต่ถ้ามึงปรึกษาไข่ยานก็ไม่น่าใช่โรงพยาบาลยันฮีน่าจะเป็นโรงพยาบาลยันฮัม มึงก็ลองปรึกษาศัลยกรรมตกแต่งดูนะ แล้วพวกอภิธรรมว่ายา16คืออะไรไม่รู้จะไปถามเขาอาจารย์ไม่ได้ศึกษาอภิธรรม เกิดอะไรเป็นอะไรสบายสุดไม่ต้องเกิดถ้ามึงเกิดไม่มีคำว่าสบาย ไม่ต้องเกิดสบายที่สุดกูจะบอกให้ เกิดเป็นอะไรถึงทรมานที่สุดครับนรกนะ สมัยก่อนที่อาจารย์ศึกษาพุทธวจนะ ชีวิตประจำวันของอาจารย์สมัยก่อนทำยังไงบ้างครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรถ้าสมัยก่อนเลยนะก็ไม่ได้ทำกูศึกษาอย่างเดียวแต่กูไม่ปฏิบัติ สมัยอาจารย์ศึกษาเมื่อวานมีการส่งรูปสมัยบวชนะ สมัยบวชอาจารย์ส่งรูปเข้าไปในกลุ่ม ให้ผู้ลูกศิษย์มันดู รูปสมัยบวช ว่าเนี่ยสมัยบวชดูไว้ซะเมื่ออายุตอน24ยังวัยรุ่นอยู่ ไปบวช ศึกษาพุทธวจนะ โอ้ยศึกษาจริงจังมาก กูไล่เอาตำรานี่ฟาดกระบาลไม่มีไม่มีพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนสแกนไม่ดีสแกนไม่มีไปสแกนดูเลยไม่มีโอ้ยกูนี่สุดมาก่อน กูสุดมาทุกอย่างกูบอกให้ อาจารย์บวชนะยังไม่ถึงพรรษาเลยอาจารย์ออกเทศแล้วเทศอะไรพุทธวจนะนี่แหละ กูลุยเลย แล้วมึงดูสไตล์กูปากกูอย่างนี้อ่ะ มีแต่คนมาเชิญกูไปบรรยายสมัยก่อนแล้วเป็นพระไงฐานะของความเป็นพระ คนมันจะเข้าถึงได้ง่ายกว่านึกออกไหม โรงพยาบาลหน่วยงานราชการก็เชิญกูไป โอ้ยถ้ากูอยู่เป็นพระป่านนี้กูดังแล้ว กูดังทะลุโลกกูบอกให้ทะลุดาวอังคารทะลุจักรวาลนู่นน่ะ ใครก็ไม่สุดเท่ากูหรอก เสร็จแล้ว กูก็ไล่ฟาดไล่บี้ไล่อะไร มันรู้อย่างเดียวแต่มันไม่ละเลยอ่ะ มันรู้อย่างมันไม่ละนึกออกไหม โอ้ยมันรู้ตำรารู้หมดพระพุทธเจ้าสอนอะไรไม่สอนอะไรอันนี้พระพุทธเจ้าไม่สอนไม่ต้องไปฟังอันนี้พระพุทธเจ้าสอนฟังเลยอันนี้พระพุทธเจ้าไม่มีไม่มีกูปัดหมดพุทโธกูก็ปัดพองยุบกูก็ปัดกูไม่เอาอะไรทั้งนั้นอ่ะ กูปฏิเสธหมด ไม่มีไงสแกนแล้วไม่เจอกูก็ไม่เอาไงกูตัดทิ้งหมด เมื่อก่อน พอเวลากูเริ่มภาวนาเท่านั้นแหละอ๋อกูเข้าใจแล้ว แจ่มแจ้งเลยทีนี้ กูเลยวางเลย กูเข้าใจแล้ว กูยึดคำสอนพระพุทธเจ้ากูยึดพุทธวจนะเหมือนเดิมนะไม่ใช่ไม่ยึดนะ แต่กูไม่ไปนั่งตามแล้วว่าถ้าสแกนไม่เจอเท่ากับไม่มีอันนี้กูไม่ทำแล้ว ไม่ได้แล้วเพราะอะไรอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า ปัญหากูในสมัยก่อนกูศึกษาไม่ดีด้วยแล้วบวกกับไม่ปฏิบัติอ่านอย่างเดียวแต่ไม่ปฏิบัติ เรียบร้อยเลย กูไล่ตีชาวบ้านอย่างเดียวไม่สนใจอะไรผิดอะไรถูก กูนี่ว่ายันครูบาอาจารย์นะเมื่อก่อนเนี่ย กูต้องไปนั่งไล่ขอขมาน่ะ ไม่งั้นมันไม่ออกอะมันเคลียร์ไม่ออกอะ ปามาสท่านไว้อะ แล้วไปเรียนก้าวหรือว่าไปเรียนอะไรตามอันนี้เขามีความรู้เท่านั้นใช่ไหมครับ การภาวนาหรือจะเป็นพระอริยะไม่แน่นอนใช่ไหมครับเขาไม่ได้ภาวนาเขาเท่าไหร่หรอกผู้ประจบปริญญาเขาเรียนแต่หนังสือวันๆเรียนแต่หนังสือวันๆท่องแต่หนังสือก็หมดเวลาแล้วเขาไม่มีเวลาภาวนาหรอก พวกครูบาอาจารย์นะที่เรียนมหาปริญญากันนะเลยหนีเข้าป่ากันหมดไงเพราะรู้แล้วว่าการเรียนมันไปต่อไม่ได้การเรียนมันไม่ได้มีเวลาในการภาวนาเพราะอะไรสอบเพื่อแข่งขันอย่างเดียวมันเหมือนทางโลกเลย ขวนขวายในการท่องตำรับท่องตำราท่องไวยาวัจกรท่องบาลีไวยากรณ์ ท่องแต่งประโยคเขียนโครงกาบโครงกร เขียนบทความเป็นภาษาบาลีมันขวนขวายแต่เรื่องเหล่านี้วันวันหนึ่งคืนหนึ่งอ่านแต่ตำรับตำราอ่านแต่หนังสือเมย์ก็สอบไม่ผ่าน มันเลยไม่ค่อยมีเวลาปฏิบัติไงปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครูบาอาจารย์เลยหนีหมดไงหลวงพ่อพุทธทาสจบมหาปริญญา ออกเข้าป่าหลวงตามหาบัวมหาปริญญาออกเข้าป่า ไปดูได้เลยครูบาอาจารย์ตามวัดป่าวัดเขาออกเข้าป่าภาวนาหมด ท่านรู้แล้วไงรู้พอแล้วอย่างเงี้ยเรียนศึกษาพอแล้วไปเวลาภาวนาแล้วไม่งั้นอยู่ไม่ได้ภาวนาแน่ เมียไม่อยากมีอะไรด้วย ใช้เราไปหาเมียน้อยถ้าเรามีจริงๆเราจะผิดไหมครับมึงก็ขออนุญาตเขาก่อน มันประชด แหมทีเนี้ยมึงอยากจะทำจริงจังขึ้นมาเลยนะแยกไม่ออกขึ้นมาทันทีเลยอันไหนประชดอันไหนประชันอันไหนไม่ประชดแยกไม่ออกเลย เรื่องอื่นนี่แยกหมดรู้หมดเธออย่าประชดฉันสิ แต่เวลาเมียมึงไล่มึงไปมีเมียน้อยนี่ถ้าผมทำจริงขึ้นมานะ เพราะมีอนุญาตแล้วครับอาจารย์นี่ อีเวลาประชดเนี่ยแยกออกเธออย่าประชดอย่างนั้นทำไมต้องประชดอย่างนี้พูดดีๆไม่ได้เหรอแต่เวลาเรื่องให้ไปมีเมียน้อยนี่มึงไม่ประชดเลยนะ ถือว่าเป็นเรื่องจริงทันทีจะเอาให้ได้เลยนะเรื่องเมียน้อยเนี่ยอย่างเร็ว พวกมึงเนี่ยมาสันดานเลยนะ รู้มากนี่เข้าทาง มึงอย่าคิดว่ากูรู้ไม่ทันมึงนะเพราะกูก็ทำมาก่อนนะกูบอกก่อนนะกูรู้ทันพวกมึงหมดแหละ ก่อนกูจะมานั่งตรงนี้นี่กูทำมาหมดแล้ว มึงไม่ได้แดกกูหรอก เกิดวันเสาร์ก็บอกว่าใส่สีเขียวอัปมงคลทำไงดีคะ กูพูดไปแล้วเรื่องสีเขียวเนี่ย ถ้าเขียวอัปมงคลสำหรับการเกิดของมึงในวันเสาร์แล้วบ้านมึงมีต้นไม้ไหมล่ะ บ้านมึงมีต้นไม้ไหม มีแสดงว่าต้นไม้ก็อัปมงคลสำหรับชีวิตมึงนะ มึงอย่าปลูกต้นไม้ที่บ้าน มึงกินผักไหมแตงกวากินไหมเอาแตงกวาสีเขียวมึงอย่ากินแตงกวานะ มึงอย่ากินผักนะเพราะผักเป็นอัปมงคลแก่มึงเพราะมันเป็นสีเขียวมันเป็นกาลกินีมันเป็นอัปมงคลต่อการใช้ชีวิตของมึงเพราะมึงเกิดวันเสาร์ วันไหนถ้าเพื่อนมึงใส่สีเขียวมามึงจะเข้าไปใกล้เพื่อนมึงไม่ได้นะ เพราะว่าจะเป็นอัปมงคลจะเป็นกาลกินีสำหรับชีวิตมึงเพราะมึงเกิดวันเสาร์ เอาสิ อย่างที่กูเคยบอกก่อนหน้าเนี่ยมึงต้องไปอยู่ดาวอังคารเพราะดาวอังคารไม่มีสีเขียว ไปอยู่คนเดียวเนาะ ไปติดต่อองค์การนาซา ขอเช่ายานอวกาศเหมาลำ ออกไปใช้ชีวิตอยู่ นอกโลก มึงไปอยู่ที่อื่นไม่ได้หรอกมึงต้องอยู่ดาวอังคาร เพราะมึงไม่มีทางเลี่ยงสีเขียวได้ แบงค์20ในกระเป๋าตังค์มึงอะฉีกทิ้งให้หมดซะนะมันเป็นกาลกินี มึงบริจาคให้เขาไปให้หมดแบงค์20ในชีวิตมึงมึงต้องเลิกใช้แบงค์20ตลอดชีวิตเลยนะ ใช้ไม่ได้ต่อไปใครทอนมึงเขาทอนแบงค์20มาโอ๊ยรับไม่ได้ค่ะกาลกินียกให้ค่ะ อย่างนี้เลยนะ ยกให้ค่ะตังทอนไม่รับค่ะเขาทอนให้มึงเนี่ย1,000เนี่ยแบงค์20หมดอ๋อยกให้เลยค่ะเอาไปเลยค่ะกาลกินีมากเลยค่ะแบงค์20ไม่เอาค่ะ1,000เลยนะครับไม่เป็นไรค่ะเอาไปเลยค่ะกาลกินีค่ะดิฉันจับไม่ได้ค่ะ ดิฉันเกิดวันเสาร์ค่ะแบงค์สีเขียวเป็นโอ้ยกาลกินีค่ะไม่ได้ เอาเลยจ้า กูไม่ว่าอะไรนะกูยินดีมากเลยเอามาสละว่าบริจาคให้กูก็ได้แบงค์20มีไหม มึงฝากเงินไว้ในธนาคารหรือเปล่า เงินในธนาคารมึงฝากไว้สัก100,000ไหมล่ะกูว่าน่าจะแบงค์20หมดนะเอามาบริจาคให้กูเถอะนี่มาสละให้กูเดี๋ยวกูรับไปเองเดี๋ยวกูยอมกาลกินีเอง เดี๋ยวกูยอมอัปมงคลแทนมึงเองมานี่ มีสัก100,000ไหมล่ะเอาแบงค์20บอกธนาคารขอไปแบงค์20หมดอย่าไปแบงค์สีอื่นเพราะว่าสีอื่นจะไม่ถึงกูไงเดี๋ยวมันไม่กาลกินีไง ต้องแบงค์20เนี่ยมันจะถึงกูแน่ เพราะมันเป็นอกาลกินีแก่ชีวิตมึงนี่มาบริจาคกูนี่กูจะได้เอาไปทำประโยชน์ต่อไป กูจะได้เอาเงินแบงค์20มึงเอาไปเลี้ยงโรงทานคนที่เขามาปฏิบัติธรรม เกิดประโยชน์จะไปหากาลกินีมึงแต่มีประโยชน์สำหรับกูไง มีประโยชน์สำหรับคนอีกมากมายไงถ้ามึงจะคิดว่ากาลกินีก็ยินดีกูยินดีรับ ผิดคำสัญญา ที่เคยให้กับแม่ ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะขึ้น มีแต่ตกลงเกี่ยวกับคำรักษาไม่เกี่ยวจ้าเกี่ยวกับมึงเองนั่นแหละทำอะไรไม่ขึ้นก็เพราะมึงทำไม่เก่งมึงทำไม่เป็นมึงทำไม่ดีมึงทำไม่สำเร็จ มึงไม่ศึกษาหาความรู้ไม่เกี่ยวกับการผิดสัญญาแม่หรือพ่อไม่เกี่ยว ชีวิตมึงผิดคำสัญญาไม่รู้กี่อย่างต่อกี่อย่าง มึงจะมาล่มจมเพราะคำสัญญาเนี่ยนะ ไม่มีหรอกกูจะบอกให้ มึงไปดูนักการเมืองนู่นเจริญเอาเจริญเอามันให้คำสัญญามึงกี่ครั้งกี่คราว มึงไปดูนักการเมืองเวลาหาเสียงมึงน่ะมันสัญญามึงกี่เรื่องมันทำได้ไหมกูก็เห็นเป็นรัฐบาลทุกทีอ่ะ กูก็เห็นกอบโกยผลประโยชน์กันทุกทีกูก็เห็นได้เป็นอำนาจมีอำนาจในประเทศทุกทีอ่ะ มันจะเกี่ยวหาอะไรคำสัญญา แต่พวกมันอะไรพวกมันเก่งไง มันหลอกมึงเก่ง มันมีหลักจิตวิทยาสูงมันมีความฉลาดมันมีความขยันหมั่นเพียรในการบอกมึงซ้ำๆจนมึงเนี่ยเชื่อมัน มันมีกลยุทธ์มันมีเทคนิคในการบอกมึงซ้ำๆมึงจะผิดหวังจากมันกี่ครั้งมึงก็ยังเลือกมันอย่างเงี้ย มึงจะผิดหวังจากมันกี่ครั้งมึงก็ตั้งรอคอยความหวังกับมันไปทุกครั้ง เพราะอะไรก็มันฉลาดมันเก่งมันเลยทำได้มึงเข้าใจหรือยังมันไม่ได้เกี่ยวกับการผิดสัญญา มันเกี่ยวกับตัวมึงเองนั่นแหละมันจะไปโทษใครโทษตัวมึงไม่เกี่ยว เรื่องการรักษาคำสัตย์วาจาคำพูดก็เป็นเรื่องหนึ่งเราก็ต้องรับผลจากการที่เราไม่รักษาสัญญานั้นไปแต่ไม่เกี่ยวกับความเจริญหรือไม่เจริญตกต่ำหรือไม่ตกต่ำไม่ได้เกี่ยวเลย หัดมีสติสัมปชัญญะนี่ไงปัญหาของคนในสังคมเพราะไม่ได้ศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้า เมื่อไม่ได้เคยได้ยินได้ฟังหลักสัจจะความจริงตัวนี้ก็จะหลงเพลิดเพลินไปตามความเห็นผิดของตัวเองความเห็นผิดของคนในโลก ก็ไปคิดเองเออเองว่าเอ้ยต้องเป็นเพราะสิ่งนี้แน่เลยทำให้ชีวิตเราตกต่ำไม่ต้องเป็นเพราะอันนี้แน่เลยทำให้ชีวิตเราไม่ดีเมื่อก่อนกูก็เป็น กูมโนไปหมดทุกอย่างอ่ะ เฮ้ยกูทำไมช่วงนี้เงินไม่เข้าเลยว่ากูย้ายกระถางธูปหรือเปล่าวะเนี่ยเอาแล้วกระถางธูปเป็นเหตุสังเกตได้ กูเริ่มมโนอีกแล้ว มโนแล้วหนึ่ง กูว่ากูย้ายกระถางธูปแน่เลยเงินไม่เข้าเลยเนี่ยกูย้ายกระถางธูปกลับขอขมาใหม่ สักพักหนึ่งหิ้งพระสกปรกจะเลยเริ่มเช็ดปัดกวาดเช็ดถูหิ้งพระ เอาล่ะเงินไม่เข้าอีกแล้วกูว่าเป็นเพราะหิ้งพระกูเช็ดอะไรไม่ถูกหรือเปล่าวะกูถูอะไรไม่ดีหรือเปล่าวะกูไปปามาสวาดร้ายอะไรตรงไหนหรือเปล่าล่ะเอาแล้วกูเอาอีกแล้วขอขมาอีกแล้ว หิ้งพระทำกูแล้วนั่น ไม่โทษตัวเองเลยมึงสังเกตป่ะ ไม่มีคำว่าตัวเองเลย มีแต่อะไรมีแต่อย่างอื่น ขยับนี่นิดนึงตายหาแล้วเงินไม่เข้าเอาล่ะกูต้องหาวิธีอีกแล้วกูต้องแก้ยังไงวะเนี่ย สมัยก่อนตอนยังไม่ได้เป็นหมอดูเองไว้นะกูไปหาหมอดูแล้วอาจารย์เงินไม่เข้าเลยช่วงเนี้ยหมอดูเริ่มควานหากูแล้วไปทำอะไรมา ก็ไม่ได้ทำอะไรนะแต่ช่วงนี้ย้ายหิ้งพระไง ย้ายเข้าย้ายออกอย่างเงี้ยนั่นไงอันนั้นแหละทำให้ไม่เจริญนั่นน่ะ อันนั้นเลยน่ะเป็นเหตุ ใช่เลยนี่เขามาบอกแล้วเขามาบอกแล้วนี่ เขามาบอกแล้วว่าการย้ายหิ้งพระครั้งเนี้ยไม่ได้ขอขมาเขาก่อน เฮ้ยอาจารย์แต่ผมก็จุดธูปนะจุดกี่ดอก3ไม่ได้สิย้ายหิ้งพระมันต้อง9ดอกเอ้าเหรอไม่รู้จริงๆอาจารย์ทำยังไงดีล่ะเงินไม่เข้าเลยเงินไม่มีเลยช่วงเนี้ยมาเดี๋ยวอาจารย์แก้ให้แก้ยังไงอาจารย์เตรียมมันนี่มานะเตรียมมันนี่มานะเดี๋ยวอาจารย์จัดการให้เท่าไหร่อาจารย์ 5,000 5,000 สบายใจกูจ่ายปุ๊บกูสบายใจเลย โอเคอาจารย์สบายใจแล้ว 5,000 โอ้ชีวิตกำลังจะดีแล้ว นั่งรอเลยลมหายใจเข้าลมหายใจออกดังดอกไม้บานโอ้ชีวิตกูกำลังจะเจริญแล้วเงินทองกำลังจะไหลมาเทมาแล้วเสียไป 5,000 สันขวาน มึงดูความโง่กูมาก่อนนะคิดไม่ได้ มึงดูแล้วกันกูเป็นเหมือนพวกมึงมาก่อนนะละคิดอะไรไม่ได้ ไม่มีทางคิดได้เลยคิดไม่ออก มึงแปลกป่ะคิดไม่ออก คิดไม่ออกเลยว่ามันเป็นเพราะเราเนี่ย สร้างเหตุปัจจัยในการได้เงินได้ทองมาไม่ได้ แต่เรากลับไปโยนความผิดให้อะไรหิ้งพระขยับนู่นขยับนี่แก้นู่นแก้นี่ มึงเชื่อไหมแม้กระทั่งมึงเปลี่ยนกลอนประตูเนี่ย มึงก็เอามาเป็นเหตุเป็นประเด็นได้มึงเชื่อกูป่ะ เปลี่ยนกลอนประตู มึงไปหาหมอดูปุ๊บไม่ได้มันกระเทือน จะทำอะไรในบ้านจะทุบอะไรในบ้านจะเลื่อยในบ้านต้องดูฤกษ์ดูดวงต้องดูฤกษ์ดูยาม ถ้าไม่ดูฤกษ์ดูยามนะมันจะกระเทือนคนในบ้านเนี่ยปัญหาเลยเกิดไงอุ้ยอาจารย์ แม่นมากเลย ใช่ เดือนนี้ผมเปลี่ยนกลอนประตูเพราะว่ากลอนประตูมันล็อกบ้านไม่ได้ ผมก็เลยเปลี่ยนใช่เปลี่ยนแบบนี้ไม่ได้นะตหลังต้องดูดวงกับอาจารย์ก่อนต้องมาดูฤกษ์เวลาก่อนยามเวลาในการเปลี่ยนกลอนประตูกลอนประตูเนี่ยเปรียบเหมือนกันเก็บทรัพย์การกักทรัพย์นะประตูเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเก็บทรัพย์ ถ้ามึงจะไปไขประตูเป้าป้าเป้าป้าเนี่ยคนอื่นเนี่ยจะมาเอาทรัพย์มึงไปได้ ฮะ คนอื่นจะมาเอาทรัพย์กูไปได้ใครวะ มึงเก็ตป่ะประตูอยู่ในบ้านมึงคนอื่นจะมาเอาทรัพย์มึงเพราะประตูกรประตูมึงเนี่ยลงฤกษ์ลงยามไม่ดี จะมีคนเนี่ยมาพรากเอาทรัพย์มึงไปได้ฮะ ใครเหรอ มึงลองถามก็สิใครใครจะมาเอาทรัพย์เราไปได้ใครเหรออาจารย์ ใครจะเอาไปได้ก็นอกจากมึง ใช่หรือเปล่า มึงน่ะเป็นคนใช้ทรัพย์ ถ้านอกเหนือจากขโมยขโจรไปนะนอกเหนือจากขโมยขโจรขโมยของมึงนะ ใครเป็นคนใช้ทรัพย์มึงใครเอาไปก็มึงนะ คิดได้ไหมคิดไม่ได้มึงว่างงป่ะ เรื่องง่ายๆแค่นี้มึงฟังดูนะมึงฟังดูเนี่ยที่กูพูดเนี่ยมันดูง่ายมากเลยมันดูจริงไปหมดเลย แต่มึงแปลกใจไหมว่าทำไมมึงไม่รู้ เอามึงว่าแปลกป่ะ วันหนึ่งที่กูถึงบางอ้อในคำสอนพระพุทธเจ้านะ กูนั่งขำตัวเองกากเลยอ่ะกูแบบโอ้โหกูนี่มันโง่แบบโอ้โหกูแบบสรรหาความกูโง่อะไรได้โง่ได้แบบโอ้ยโง่แบบซ้อนแบบ ทำไมกูมันโง่ขนาดนี้กูเรียนจบปริญญามาเพื่ออะไรเนี่ย กูเรียนจบปริญญาตรีทำไมเนี่ยพ่อแม่กูส่งเสียมาหมดเป็นล้านๆเนี่ยกูเรียนจบมาทำไมเนี่ย อะที่กูต้องมานั่งดูฤกษ์ดูยามมานั่งระแวดระวังประตูหน้าต่างมานั่งดูว่ากูจะทำอะไรกูต้องดูเวลาก่อน กูต้องหาความมงคลไม่มงคลในชีวิตกูงงมากเลยอ่ะ แต่คิดออกไหมคิดไม่ออกกูแปลกมหัศจรรย์ อ่ะมึงว่าแปลกไหม นั่นแหละเรียกว่าการไม่ได้สดับในคำของพระพุทธเจ้าเพราะอะไรมันไม่รู้ตามความเป็นจริง มึงรู้อะไรมึงก็เชื่ออันนั้นน่ะเพราะอะไรก็มึงไม่รู้ว่าความจริงจริงๆมันคืออะไร นั่นแหละปัญหาของพวกมึง แล้วมันเคยเป็นปัญหาของกูด้วยประเด็นน่ะ มึงเข้าใจคำว่าคนตื่นธรรมยัง กูอยากให้พวกมึงตื่นเพราะอะไรมึงจะได้ไม่โง่ แค่นั้นเลย กลุ่มที่กูตั้งว่าชื่อคนตื่นธรรมเนี่ยเจตนากูมีแค่นี้แล้วพวกกูเคยโง่ กูอยู่กับเรื่องปัญญาอ่อนพวกนี้มาทั้งชีวิตกูอยู่มาก่อนพวกมึงอีก ถ้าพวกมึงว่าพวกมึงเนี่ยสุดมาเจอกูสุดกว่า มึงไม่มีทางชนะกูหรอกกูจะบอกให้ เรื่องปัญญาอ่อนพวกเนี้ยกูทำมาก่อนมึง กูทำยิ่งกว่ามึงกูบอกให้ ล่องเหนือล่องใต้กูไปมาหมดแล้ว ที่ไหนศักดิ์สิทธิ์กูก็ไป โธ่ วันหนึ่งกูเลยออกมาบอกสอนเพราะอะไรกูอยากให้พวกมึงตื่นรู้ กูอยากให้พวกมึงเลิกปัญญาอ่อนเลิกไร้สาระงมงาย มันไม่มีประโยชน์ พอเวลามึงได้รู้ความจริงแล้วมึงจะรู้ตัวมึงก่อนมึงจะยอมรับเลยไอ้ที่กูด่าว่าโง่มึงโง่มึงโง่ มึงจะยอมรับเลยว่า เออว่ะจริงกูโง่ เหมือนวันหนึ่งที่กูด่าตัวเองว่าโง่แล้ววันหนึ่งกูก็มานั่งเออกูโง่จริงๆแหละก็ไม่แปลกใจว่าทำไมมันโง่